ค่ะ แล้วต่อไปนะคะ เราจะใช้คำสั่งพูดสวัสดีเป็นเวลา 2 วินะคะ แล้วก็ไปที่แถบควบคุม แล้วก็ใช้คำสั่งรอนะคะ ในการให้ตัวละครมีการพูดคุยสลับกันไปมานะคะ โดยใช้ 2 คำสั่งนี้นะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ โดยการนำเข้าตัวละคร อาจจะนำเข้ามาจากในไฟล์หรือว่าโฟลเดอร์ของคุณเองนะคะ ตัวละคร 2 ตัวคุยกัน นี่ลบไปก่อน จะนำเข้ามาอีกตัวหนึ่ง สองตัวนี้คุยกัน ตัวใหญ่ไปให้ทำให้มันเล็กหน่อย ต่อไปเรามาเขียนสคริปต์ให้กับตัวละครตัวที่ 1 ตัวนี้นะคะ ตัวชื่อว่าอะไร สมศรี อันนี้อาจจะชื่อ สมทรง ตัวนี้ก็จะทักทายสมทรงใช่ไหมคะ เมื่อธงเขียวถูกคลิกจะให้ตัวละครตัวนี้พูดก่อน เราก็เอาคำสั่งพูดโดยไปที่แถบรูปร่าง บล็อกพูด พูดเป็นเวลา 2 วินะคะ เพื่อให้ตัวละครเนี่ยพูดแล้วก็เป็นเวลา 2 วิ จะให้ข้อความอยู่นานเท่าไหร่ก็คือคุณก็สามารถกำหนดเวลาเองได้เลยสวัสดี สมอะไร สมทรง สมทรง ต่อมา ตัวละครนี้เป็นตัวพูดใช่ไหมคะ ตัวละครนี้ก็ต้องฟังอยู่ใช่ไหม พอเวลาตัวละครสมศรีพูด เราจะให้สมทรงเป็นคนฟัง เราก็ไปคลิกที่สมทรง เมื่อธงเขียวถูกคลิก เราจะให้สมทรงรอเป็นเวลา 2 วิ ให้รอ 2 วิ พอรอเสร็จ สมศรีสวัสดีใช่ไหมคะ มารยาทคนไทยก็ต้องสวัสดีตอบ เราก็พูดตอบเลย สวัสดี สมศรี เราอาจจะอยากพูดต่อก็ได้ ไปไหนมา ไปไหนมาหรอ ลองคลิกสคริปต์ สวัสดีสมทรง สวัสดีสมศรี ไปไหนมาหรอ ต่อไปคนนี้พูดเสร็จ 2 วิ รวมกันเป็น 4 วิใช่ไหมคะ คนนี้ก็ต้องฟัง รอฟัง สมศรีก็ต้องฟังบ้างแหละ พอพูดเสร็จ สมทรงตอบว่าสวัสดีสมศรีไปไหนมาหรอ อันนี้เราก็ต้องฟังเขาใช่ไหมคะ เราก็ต้องรอตอบ รอกี่วิคะ รอ4วิ หลังจากนั้นเราก็ตอบไป ฉันกำลังจะไปเรียน ฉันกำลังจะไปเรียน อาจจะพูดต่อ แล้วเธอล่ะ แล้วเธอล่ะจะไปไหน แล้วเรามาลองรันสคริปต์กันดูนะคะ สวัสดีสมทรง สวัสดีสมศรี ไปไหนมาหรอ ฉันกำลังจะไปเรียน แล้วเธอล่ะจะไปไหน ต่อไปสมทรงก็จะตอบ สมทรงก็รอก่อน รอกี่วิคะ รอ2วิ ก็คือจะต้องพอมีคนนึงพูด อีกคนนึงก็ต้องรอใช่ไหมคะ พอรอเสร็จเราก็จะตอบว่า ฉันกำลังจะไป ฉันจะไปดูคอนเสิร์ตก็ว่าไป ประมาณนี้นะคะ สวัสดีสมทรง สวัสดีสมศรี ไปไหนมาหรอ ฉันกำลังจะไปเรียน แล้วเธอล่ะ เมื่อกี้มีสคริปต์มันซ้ำกันใช่ไหมคะ ตัวนี้มันพูดมาเร็วเกินไป เราก็ต้องมาแก้ที่ตัวนี้ ก็อาจจะให้มันรอสัก4วิ สวัสดีสมทรง สวัสดีสมศรี ไปไหนมาหรอ ฉันกำลังจะไปเรียน แล้วเธอล่ะจะไปไหน ฉันจะไปดูคอนเสิร์ต ก็ประมาณนี้นะคะ